คำว่าเบิ่งชีวิตก็คือเบิ่ง อดีตที่ผ่านมา ปัจจุบันที่มีอยู่ อนาคตยังมาบ่ถึง ขอให้พวกเฮาเขาเรียกว่าเหลียวหลังเพื่อแลหน้า เหลียวหลังเหลียวไปเบิ่งชีวิต ของเฮาของพ่อของแม่เฮาของลูกหลานที่ปฏิบัติต่อเฮา เบื้องต้นเฮามา ร่วมกันเชิดชู บุญคุณของพ่อของแม่กันเนาะ เนื่องจากเพิ่งผ่านวันที่ สิบสอง สิงหาคม ที่ผ่านมา ในการเชิดชูนั้น เฮาท่านทั้งหลายก็ลอง เลี้ยวหลังไป คำว่าเลี้ยวหลังก็คือคิดย้อนหลังไป ว่า ในความฮักของพ่อของแม่น่ะเพิ่นฮักลูกมาแต่ยามใด ท่านทั้งหลายที่โดยเฉพาะที่เป็นคุณแม่ ก็คือสิทราบดี เฮาน่ะฮักลูกเฮา ฮักตั้งแต่ยังบ่ทันได้เห็นหน้า หมายความว่า การที่จะ ฮู้ว่าลูกเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ในยุคสมัยใหม่ก็ต้องไปอุลตราซาวด์ไปตรวจเบิ่ง ก็จะสิฮู้ได้ แต่ว่าใหม่ๆก่อนหน้านั้น แรกเริ่มเดิมที่เป็นน้ำใสๆเป็นกันละละ เบิ่งบ่ทันออกดอก ว่าว่าเป็นเป็นผู้หญิงผู้ชาย บ่ฮู้ดอกว่าลูกมาจากสวรรค์ชั้นใด บ่ฮู้ดอกว่าลูกมาจากขุมนรกใด แต่ว่าพ่อกับแม่เพิ่นก็อนุญาตให้เฮาเกิดในครรภ์ หรือว่าเฮาก็อนุญาตให้ลูกเฮาเกิดในครรภ์ ฮักลูกโดยบ่มีเงื่อนไข ดีใจว่าลูกเกิดในท้อง นะ ที่บอกว่าดีใจก็คือถ้าถ้าพ่อแม่บ่ต้องการลูกเสียอย่างเดียวเนี่ยกินยาขับเลือด ตกเลือดตายไปแล้ว ทำแท้งแล้วตายไปแล้ว ต้องขอบคุณคุณธรรมขอบคุณบุญกุศลของเฮาที่เฮ็ดไว้กับพ่อกับแม่ จะได้มาเกิดในท้องเพิ่น หรือลูกของเฮาจะได้มาเกิดในท้องเฮา สัปดาห์ที่สอง สาม สี่ ห้า จังค่อยๆจับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน มีปุ่มเกิดขึ้นห้าปุ่ม ที่เรียกว่าปัญจสาขา แขนสองข้างขาสองข้างศีรษะหนึ่งเจริญวัยในครรภ์มารดา ตลอดระยะเวลาเก้าเดือนเศษๆแล้วจึงคลอดออกมา ขณะที่ลูกอยู่ในท้อง ลูกก็สิได้ได้อาหารได้เลือดได้วิตามิน ผ่านสายเลือด เอ่อ เขาเรียกว่ามีสายเลือดใหญ่อยู่สองเส้น คือเส้นเลือดแดง และก็เส้นเลือดดำ เส้นเลือดแดงนี่จะเป็นตัวแปลงอาหารจากแม่ที่กินลงไปแล้วก็ไปแปลงอาหารสู่ลูก ส่วนเส้นเลือดดำนั่น ก็คือจะเป็นการถ่ายของเสียออกมา พ่อแม่ให้ อาหารให้วิตามินที่ดีกับลูกกับหลาน นะ คันสิเว้าแล้วก็คือลูกให้ของเสียกับแม่ตั้งแต่อยู่ในท้อง เมื่อที่แม่เพิ่นคลอด หรือที่เฮาคลอดลูกของเฮาออกมาเนี่ย โดยเฉพาะคุณแม่เนี่ย ปราชญ์ท่านหนึ่งได้เขียนก่อนไว้ว่า วันเกิดลูกเกือบคล้ายวันตายแม่ เจ็บท้องแท้แทบตายมิได้บ่น กว่าอุ้มท้องกว่าจะคลอดรอดเป็นคน เติบโตจนบัดนี้นี่เพราะใคร แม่เจ็บเจียนขาดใจในวันนั้น กลับเป็นวันลูกฉลองกันผ่องใส ได้ชีวิตแล้วก็หลงระเริงใจ ลืมผู้ให้ชีวิตอนิจจัง เมื่อถึงวันคล้ายวันเกิดลูกบางคนหรือหลายคนขอเงินพ่อเงินแม่เจ้าสิให้หยังคอย ก็จะได้แนวนั้นก็จะได้แนวนี้แอลเอาของเล่นตุ๊กตาเสื้อผ้าอาหารโทรศัพท์ รถรามาแข่ง ความเป็นจริงแล้ว วันที่ วันเกิดของลูกน่ะมันเกือบคล้ายวันตายของแม่ ลูกควรจะหามาลัยก่อน หาดอกไม้ใส่ขันไปกราบพ่อกราบแม่ แม่เอ้ยพ่อเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ให้ลูกเกิดมาขอบคุณที่บ่ฆ่า ขอบคุณที่เลี้ยงดู ขอบคุณที่ให้ชีวิต ขอบคุณที่ให้น้ำนม ขอบคุณที่ให้การอบรม ขอบคุณที่ให้บรมธรรม แต่ที่ว่าอยู่นี่หลายคนก็เฮ็ดอยู่ได้ล่ะ เฮ็ดอยู่ แต่ว่าบางคนหรือหลายคนก็ขอเงินพ่อเงินแม่ไปซื้อสิ่งซื้อของอ้อยเอา นะ นะคัดเอากับนั้น นะ เพราะนั้น แม่บางคนส่วนสิคลอดลูกมาได้ก็โอ้ลำบาก สมัยก่อนคลอดแบบปกติเนาะ ตายก็มี นะ เสมอต้องผ่าหน้าท้อง แต่ก็บ่ได้หมายความว่าแม่สิรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้ บางคนก็ตาย ต่อมา เวลาที่แม่เพิ่นคลอดลูกมาแล้ว ภาระ เบิ่งเบิ่งแล้วน่าสิเบิดมันก็บ่เบิดเด้ ตักของแม่นี่กลายเป็นฟูกใบแรกให้ลูกได้หนุนนอนได้หลับสบาย แขนของพ่อกลายเป็นสายเปลเหกล่อมให้ลูกได้หลับสบาย มีจักเทื่อน้อที่ลูกหลานเฮ็ดให้พ่อให้แม่นอนหลับสบาย ลางคนให้ลูกนะพ่อแม่นอนบ่หลับกินบ่ได้นอนบ่หลับ <coughs> เป็นห่วงเป็นกังวล แขนแม่โอบกอดอุ้มคุ้มครองลูก ใจแม่ผูกสัมพันธ์มั่นสนิท ดวงตาแม่ส่องนำชัยให้ชีวิต กายแม่ปิดป้องบังภัยทั้งปวง ยามเมื่อลูกเจ็บไข้ไม่กินข้าว แม่นั่งเฝ้าเคียงคอยตักบ่อยป้อน ยามเมื่อลูกไม่หลับแม่ไม่นอน ครั้นหน้าร้อนแม่ก็พัดกระพือลม ถึงหน้าหนาวหนาวแล่นตลอดอก <coughs> แม่กอดกกให้นอนซ่อนผ้าห่ม ถึงหน้าฝนฝนฝอยลงปล่อยพรม ให้อยู่ร่มปิดรอบหน้าต่างเรือน แม่เลี้ยงลูกปลูกจิตไม่คิดหน่าย มอบกายใจยอมอุทิศไม่บิดผัน หลั่งน้ำนมให้ลูกดื่มทุกคืนวัน ให้ลูกนั้นดื่มกินด้วยยินดี แม่เคยหวงพวงขันเมื่อท่านสาว แต่ถึงคราวมีลูกถูกหน้าที่ เมื่อลูกร้องประสงค์จำนงมี แม่ยินดีให้ลูกดื่มจนลืมอาย ตักของพ่อแผ่ให้ลูกดังฟูกนุ่น ประคองคุมลูกนิทราไม่ฝ่าฝืน ประจงจูบลูบลูกทุกวันคืน เป็นที่ชื่นชูจิตสนิทใจ ยามจะนอนแม่ก็กล่อมด้วยคำหวาน กล่าวประสานกล่อมเกลี้ยงสำเนียงใส ยามจะกินแม่ก็ป้อนวอนอาลัย ให้ลูกได้อิ่มเอมเกษมส่วง ยามลูกถ่ายแม่ก็หายข้อรังเกียจ <coughs> ไม่เคยเครียดชังตามหรือห้ามหวง เอามือกอบหอบทิ้งสิ่งทั้งปวง ใครจะล่วงเลยท่านนั้นไม่มี ลูกนั่งอยู่บนตักขี่เสตักพ่อตักแม่เยี่ยวเสตักพ่อตักแม่เป็นปีหรือปีกว่า ว่าลูกบางคนสิซอยตนเองได้ อุจจาระปัสสาวะเป็นของเน่าของเหม็น พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย หรือตัวเฮาก็ดี ลองนึกตรึกตรองเบิ่งเนาะ ลูกบางคน <coughs> แทนที่จะให้ของดีกับพ่อกับแม่ ลูกบางคนเว้าคำบ่ดีกับพ่อกับแม่ ประชดประชันพ่อแม่ตัวพ่อตัวแม่ หายพ่อหายแม่เถียงพ่อเถียงแม่ใส่ตะคำเว้าเน่าๆเหม็นๆกับพ่อกับแม่ บางคน อ่ ก็เฮ็ดเรื่องที่บ่ดีบ่งามต่อพ่อต่อแม่ นะบางคนก็เป็นลูกลากลากพ่อลากแม่ขึ้นโรงขึ้นศาลยันคุกตาราง บางคนก็เป็นลูกอกตัญญู บ่ได้เลี้ยงดูพ่อแม่ <coughs> บางคนก็เป็นลูกแก้ว พ่อแม่เป็นชาวไร่ชาวนาลูกบางคน นะตั้งใจเราเรียนศึกษาเรียนจบเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักธุรกิจ นะ มีการมีงาน <coughs> มีการมีงานทำดูแลพ่อแม่เชิดชูพ่อแม่พ่อแม่ก็ นาซื่นตาบานลูกบางคนก็เป็นลูกหักหักพ่อหักแม่หักวงตระกูลหักชื่อเสียง ลูกบางคนเป็นลูกกตัญญูเลี้ยงดูพ่อแม่โอ้ยกันในลูกแนวนี้ก็ดีใจสุขใจนำอันนี้ว่าถึงว่า <coughs> ตอนเป็นเด็กน้อยลูกขี่เสตักเหี่ยวเสตักหากเสตักไข่ของเน่าของเสียกับพ่อกับแม่ มีลูกบางคนก็ให้ของเน่ากับพ่อกับแม่เมื่อใหญ่ขึ้นมา ปากของลูกเวลาสิกินข้าวกินนมกินน้ำได้บ้าง พ่อกับแม่ก็สิเชื่อเชิญลูกกินข้าวเอาขนมเข้าปากเอากับข้าวเข้าปากเอาน้ำเข้าปากหิวบ่ลูก หิวบ่ลาแซ่บบ่ เอาข้าวเข้าปากกระถามแม่น้ำเด้แซ่บบ่ลูกหิวบ่ลูกแซ่บบ่ อีกคำนะลูกเด้ออีกคำเนาะว่าซั่นเชื่อเชิญลูกกินข้าว ตอนเขาเป็นเด็กน้อย เขาจะได้ยินคำลักษณะเหล่านี้ตลอด หิวไหมลูกอร่อยไหมลูก อิ่มไหมเอาอีกไหมอีกคำนะลูกนะอีกคำนะลูกเก่งมากลูกเก่งมาก ลูกๆสิได้ยินแบบนี้ตลอด พี่น้องสาธุชนคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย มีจักเทื่อน้อที่ลูกถามแม่กินข้าวแล้วบ่แม่หิวบ่ พ่อหิวบ่แม่บ่สบายบ่ พ่อสบายบ่แม่อยากกินหยังพ่ออยากกินหยังลูกสิหามาให้กิน มีบ่น้อคำเว้าแนวนี้กับพ่อกับแม่ <coughs> แต่ว่าพ่อกับแม่น่ะ หิวบ่ลูกแซ่บบ่ลูก อีกคำนะลูกเนาะเก่งเนาะเก่งลูกทิ้งเก่งหลายอีกคำนะลูก นี่คือพ่อคือแม่ที่เว้ากับลูกกับหลาน ลูกหลายคนส่วนที่ถามพ่อถามแม่ได้ก็ต่อเมื่อพ่อแม่ตายนอนในโลงศพ ลูกจึงไปถามพ่อถามแม่ เอาข้าวไปให้กินข้าวต้มถ้วยน้อยๆน้ำเปล่าเคิงแก้วผลไม้สองสามลูก ใส่ถาดน้อยๆไปวางไว้ข้างโลงศพ เคาะโลงศพสองสามเทื่อ <coughs> ปลุกพ่อกับแม่ที่ตายลุกขึ้นมากินข้าว แม่กินข้าวเด้อแม่เด้อพ่อกินข้าวเด้อพ่อเด้อ กับข้าวที่เจ้าเคยกินผลไม้ที่เจ้าเคยชอบกินเด้อพ่อเด้อกินเด้อแม่เด้อ จุดเทียนไว้หนึ่งเล่ม <coughs> จุดธูปไว้หนึ่งดอกแล้วก็ไป อันนั้นได้แค่บูชาซื่อๆดอกพ่อกับแม่กินบ่ได้พ่อตายแล้วแม่ตายแล้ว เพราะฉะนั้น ตอน ลูกเขายังน้อยเขาบ่เคยห่างเด้ เสียงฮ้องไห้ของลูกเฮ็ดหยังอยู่ก็ตามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนจับบักจกจับเสียมจับมีดจับผ้าอยู่ก็ตามทิ่มเบิด นะว่าได้ยินเสียงลูกฮ้องลูกไห้เข้ามาหาลูกเป็นหยังลูกมดกัดบ่เจ็บบ่ลูกนะ เจ็บเข่าเป่าเข่าเจ็บตัวเป่าตัวเจ็บหัวเป่าหัว สำคัญก็คือรีบขอโทษ รีบปลอบโยนให้ลูกหายเจ็บหายกลัว พี่น้องผู้เป็นพ่อเป็นแม่ <coughs> ทั้งหลาย มีบ่น้อเวลาที่ลูกเฮ็ดผิดเว้าผิดกลับมาขอโทษพ่อแม่เอามาไล่ก่อนมาใส่มือพ่อแม่กราบตักพ่อแม่แม่ผมขอโทษเด้อหนูขอโทษเด้อ มีแน่บ่น้อ ลูกหลายคนสวดสิขอโทษพ่อกับแม่ได้ก็ต่อเมื่อว่าพ่อแม่นอนตายในโลงศพ เอาดอกไม้ใส่ขันไปกล่าวตามพิธีก่อนบอกกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกายกรรมสามวจีกรรมสี่ มโนกรรมสามกรรมอันใดที่ลูกเฮ็ดไว้กับพ่อกับแม่ผมขอโทษเด้อหนูขอโทษเด้อ จุดเทียนไว้หนึ่งเล่มจุดธูปไว้หนึ่งดอก <coughs> แต่ว่าพ่อกับแม่ก็บ่ได้ยินคนตายแล้ว แม่ตายแล้วลูกเอ้ยพ่อตายแล้วพ่อบ่ได้ยินแม่บ่ได้ยิน แต่ว่าตอนเป็นเด็กน้อยแค่เผลอทำให้ลูกหกล้มรีบปลอบโยนรีบขอโทษให้ลูกหายเจ็บหายกลัวแม่ขอโทษลูกพ่อขอโทษไม่กลัวนะลูกไม่เจ็บนะลูก นี่คือพ่อคือแม่ ฝ่าตีนฝ่าเท้าลูกต่ำที่สุด มือหนึ่งพอ เอาฝ่าตีนลูกขณะที่นอนเหลี่ยมนอนหงายเอาฝ่าตีนเอาฝ่าตีนลูกมาเหยียบที่หน้าเอิก เอาฝ่าตีนลูกมาเหยียบปากเอาฝ่าตีนลูกมาเหยียบหน้าผากจูบฝ่าตีนฝ่าเท้าลูกไว้ ในยะสำคัญหลวงพ่อก็ไปถามหลายคนว่าเป็นหยัง พ่อแม่เพิ่นคือจูบส่วนที่ต่ำที่สุดของลูกคือฝ่าตีนฝ่าเท้า <coughs> เพิ่นหวังอีหยัง ได้ความว่ายามแก่เฒ่าหวังเพียงลูกพระรับใช้ ยามเจ็บไข้หวังเพียงลูกพระรักษา ครั้นเมื่อถึงวันตายวายชีวา หวังลูกช่วยกลับมาใช้มือลูบหน้าปิดตาเมื่อสิ้นใจ ขอเพียงเท่านี้ลูกเอ๋ยเกินเลยไหมที่จะสนอง เฮ็ดให้เบิดหาให้เบิดทั้งไร่ทั้งนาทั้งหัวทั้งสวนทั้งข้าวปลาอาหารเสื้อผ้าอาภรณ์ จักแม่นเบิดเข้าไปจักกระสอบจักแม่นเบิดเงินไปจักหมื่นจักแสนจักแม่นเบิดเสื้อผ้าขาดไปจักชุดจักแม่นเบิดเหงื่อไข้ ไปจักกี่แสนกี่ล้านหยดมอบหมาย <coughs> ให้ลูก หวังแค่สามข้อยามพ่อเฒ่าจะแลแก่จะล่า กลับมาเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ในเด้อลูกเด้อ ตอนลูกยังน้อยพ่อแม่บ่เคยห่างเด้ อยู่กับลูกตลอด ค่ำคืนดึกดื่นอยู่กับลูกกับหลาน เฒ่าชะแลแก่ชรา ยุคปัจจุบัน ลูกเต้าเล่าหลานหลายคนไปเหตุการณ์เหตุงานมีครอบมีครัว ตาม เหตุตามปัจจัยก็บ่ได้ว่าดอก แต่ว่ากลับมาเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ได้เด้อ ลางเทื่อข้าวมันก็กินบ่แซ่บ บ่คือเห็นลูกเห็นหลาน ลางเทื่อ ได้เห็นลูกเห็นหลานแล้วก็คือสิมีแฮงใจ เหงาใจลูกเต้าบ่มา ลางเทื่อเจ็บป่วยไข้นอนอยู่โรงพยาบาล หลวงพ่อเคยไปเยี่ยมคนป่วยคนไข้ เตียงข้างๆเต็มมาโหลดลูกหลาน อีกเตียงหนึ่งข้างๆกัน นอนหันหลังให้ หลวงพ่อก็ได้ฝ่ายไปผูกข้อมือให้ ก็เลยถามว่าลูก ลูกว่าท่านมาบ่ พอถามเรื่องนี้ก็น้ำตาไหล บอกลูกบ่มา ให้หมอเบิ่ง ยามเจ็บยามป่วยก็อยากเห็นหน้าลูกหน้าหลาน สุดท้าย เวลาตายวายชีวา หวัง ลูกช่วยกลับมาใช้มือลูบหน้าปิดตาเมื่อสิ้นใจ เคยไปประคองจิตบางคนที่กำลังจิตใจขาด ตีงได้แต่ริมฝีปาก <coughs> จนได้บอกลูกว่า ก้มลงไปฟังกันนะแม่เพิ่นว่าหยัง พ่อเพิ่นว่าหยัง ได้ความว่า บักหำมาและบ่ อีนางมาและบ่ ลูกไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดยังมาบ่ฮอด ท่าลูกยื้อลมหายใจท่าลูกอยากเห็นหน้าลูก อยากให้ลูกกลับมา จนลูกอยู่ทั้งบ้านได้ตัวเอา แม่เอ้ยพ่อเอ้ยไปซะเด้อบักหำมันมาแล้ว อีนางมันมาแล้วล่ะ จังคอยหลับตา จังคอยจากลูกจากหลานไป นี่คือชีวิต <coughs> ของพ่อของแม่ ยามแก่เฒ่าหวังเพียงลูกก็รับใช้ ยามเจ็บไข้หวังเพียงลูกก็รักษา ครั้นเมื่อถึงวันตายวายชีวา หวังลูกช่วยกลับมาใช้มือลูบหน้าปิดตาเมื่อสิ้นใจ ชีวิตทั้งชีวิตทุ่มเทให้กับลูกเงินทองสิ่งของเครื่องใช้ข้าวปลาอาหาร มีลูกจักคนเนาะที่หยิบยื่นเงินให้พ่อให้แม่ใส่แน่แม่เอ้ยเจ้าอยากไปเฮ็ดบุญบ่อันนี้ได้แม่ได้เงินเด้อ นี่เขานี่ของลูกซื้อไว้ให้ที่เว้านี่บ่แม่นว่าบ่มีผู้เฮ็ดได้เฮ็ดอยู่ นะเอาเงินให้พ่อให้แม่ อันนี้เป็นเรื่องที่ดี เวลาที่เขาเผาก่อนที่เขาจะเผาศพ เขาก็จะมีการมอบการกุศล อันนี้มอบให้วัดเด้อ อันนี้มอบให้โรงเรียน อันนี้มอบให้กองทุนนั่นกองทุนนี่ สมาคมนั่นสมาคมนี่ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พ่อให้แม่ผู้ตายไป ก็บ่ฮู้ว่าฐานะเพิ่นสิได้อนุโมทนาบ่ ก็คือบ่พาเพิ่นไปเฮ็ดก่อน พาเพิ่นไปสร้างวัดก่อนทีหลัง พาเพิ่นไปพัฒนาโรงเรียนก่อน พาเพิ่นไปพัฒนา ให้การสงเคราะห์ผู้นั้นผู้นี้สมาคมนั้นสมาคมนี้ก่อน ก่อนเพิ่นสิตาย อันนี้ชั่วกว่า <coughs> เพิ่นจะได้เห็น เพิ่นก็ได้อนุโมทนา ตอนตายเพิ่นสิบ่มอบการกุศลก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮ็ดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่ฝากน้องฝากพ่อฝากแม่เด้อ ผู้ที่พ่อที่แม่ยังอยู่ หยิบยืมเงินทองให้พ่อให้แม่ได้ใช้นำ เพราะว่าตอนตาย เพิ่นบ่ได้ใช้แล้วเด้ เงินที่ไปยัดใส่มือให้ก่อนสิเผาเขาก็ดึงออก เงินที่ไปยัดใส่ปากมือไปเก็บกระดูกลูกก็เคลียร์คืน บ่ได้ใช้ เสื้อผ้าอาภรณ์ตอนตายลูกไปซื้อชุดใหม่ บางทีเป็นผ้าไหมเบิดชุดพุ่นเด้มาใส่ให้ ทาแป้งให้หวีผมให้แม่สวยจังพ่อสวยจังไปอยู่บ้านใหม่นะพ่อนะ ไปอยู่บ้านใหม่เด้อแม่เด้อ แล้วก็พากันประคองร่างอันไร้วิญญาณของพ่อของแม่ว่างไปใส่ที่โลงศพ บ้านใหม่ในความหมายของลูกณขณะนั้นก็คือโลงศพ แต่ว่าในทางพระพุทธศาสนา เพิ่นบอกว่าบ้านใหม่บ่แม่นโลงศพเด้ บ้านใหม่คือบุญ คันลูกสิสร้างบ้านใหม่ให้พ่อให้แม่ลูกก็พาพ่อพาแม่เฮ็ดบุญที่ล่ะ ส่งเสริมให้พ่อแม่เฮ็ดบุญ นะแม่เจ้าไปวัดมีผู้พาไปบ่ ผมหนูสิพาไปเด้อ เดี๋ยวผมสิพาไป หนูสิไปรับเด้อแม่เด้อ เอาไปบ่ต้องห่วง หลายคนหลายท่านก็ถิ่มหลานไว้ให้พ่อให้แม่เลี้ยง เวลาพ่อแม่สิไปวัดก็เครียด ก็ว่าแม่นี่จะสิไปหมดหลานก็มีผู้เบิ่งลูกก็มีผู้เผา อืมเอาอยู่เฮือนก็ได้ตัวบุญซื่อๆว่าให้พ่อให้แม่ นะอันนี้คือบ่ได้บ่แม่นการสร้างบ้านใหม่ให้พ่อให้แม่ได้นี่ เป็นการทุบบ้านใหม่พร้อม เพราะฉะนั้นพี่น้องสาธุชนทั้งหลาย เฮาก็คือฮอดพ่อฮอดแม่เฮาเนาะ ในขณะเดียวกันเฮาก็คือเบิ่งลูกเบิ่งหลานเฮาเป็นจังไดบัดนี้ ที่เว้าที่จามานี่ <coughs> ได้ปฏิบัติตน กับเฮาซ้ำใดดีซ้ำใด หลายคนก็